สวัสดีครับแม่สีไพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สีไพรค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ศรีไพรครับสวัสดีครับ
แม่สีไพรครับท่านผู้ชม อยู่ทั้งภูทั้งเขาคือกันได้นี่
จะปูของเขาเลยเนาะ
ครับ
ฝันว่าคืนนี่ฝันว่า ไปกับเด็กหน่อยผู้หนึ่ง มีผู้ชายมายำสิยำสิขา
ครับ
อืม เอาได้อันเด็กหน่อยผู้หนึ่งเนี่ยเป็นน้ำกรดอยู่เด็กหน่อยแล่น้ำกรดนั่นแล่น
ครับ
คืนฝันเมื่อคืนนี่ อันว่าอันทั้งทั้งติดทั้งไปบ้านเก่า ต้องใช้เด็กไทยที่ไปตกเก่าว่าจ้าคิดว่า
ไปบ้านเก่านี่บ้านเลขที่ตัวไหนครับ
ไปบ้านเก่าก็หมดเรื่องงาน บ้านที่ว่าอืม
คุณอาบ้านเลขที่ตัวไหนครับ บ้านเลขที่เจ็ดสองบ่ครับเอาที่แฟนมันอยู่ทางข้างพี่ครับ
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
บ้านเลขที่เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ครับ
เจ็ดสอง บ้านนี้ ฝันว่าดันดองออกตัวเก่าอยู่
เป็นหยังคือสิว่าตัวเก่าไปบ้านเก่า
เก่าเก่าเก่า อืมเป็นเก่าเก่าบ้านเก่าออกตัวเก่าฝันหนูใส่ยำ
ตัวเก่านี่มันตัวไหนล่ะครับสิเอาตัวไหนล่ะครับ
ยันศูนย์เนี่ยมันจะออกตัวกลับศูนย์เก่า
ศูนย์เก้า
อืม
หรือว่าหนึ่งแปด
บ่หนึ่งแปดคือสิบ่แม่นดอกคือ
บ่ครับ
อืมเพราะว่าหยังสุกรฝันว่าผู้ชายเขาสิมาขาเขาสีนะเขาสิมาขายำคือกันนะมันยังออกเก่าเก่าศูนย์
ครับ
อืมเอาผู้สอจะฝันว่าเขายำนี่มันอยากออกอัน
บ้านนี้เด็กน้อยได้ครับยำนี่
เด็กหน่อยบ่ผู้ชายเด็กผู้ชายผู้ใหญ่ได้ยำ
ผู้ชายผู้ใหญ่บ่ครับ
อืมมันชื่อคือสี่เจ็ดสี่ไปจากเนาะ เจ็ดสี่เลย
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ก็แม่นอ่ะ
เจ็ดสี่ก็แม่นบ้านเลขที่เจ็ดสอง
แม่นอืม อืมเจ็ดสี่เพราะว่าอันมันยิ่งกับสี่ผู้ชายกับเจ็ดปกติยำจะเบิ้งถือว่า
ครับ สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ
อืม มันจะเป็นตัวไหนจะเป็นสองตัวนี่ละ
อยู่วนเวียนอยู่นี่ละ
ในวันเรียนนี่นี่ละ
เด็กน้อย
อืม
อืมเล็กหน่อยนำอืม
ครับ เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งครับ
นำหนึ่ง
เล็กหน่อยก็ยำหนึ่ง
หรือสิหนึ่งเจ็ดสี่
จับจริงสิละอืม
สามตัว
ไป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 ก็สิคะอาจารย์ยำเล่นอันนี้โอ้
ค่ะ
เข้าเลยคาบ่ล่ะครับบัดนี้
บ่เลยค่ะเลยเนี่ยแลนนี้ก่อนแลนแล้วเขาเขายำสิพระเพื่อเสียนพระสอของนำแน่ก็สิเจ็ดสี่นี่สองตัวนี่เจ็ดสี่
อืม ครับพศ เท่าไหรครับ พศเท่าไหรครับ
ศูนย์เก่า
พศศูนย์เก้าก็ตรงกันเลยครับ
มันจะสอศูนย์เก่า
ศูนย์เก้านี่อายุกี่ปีล่ะครับคุณแม่ศรีไพร
อายุอันนี้ ห้าสิบห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดปีบ่ครับ
ห้าสิบแปด
อืมเขาว่าเขายำขาเนาะ
มันก็ยำขาไม่ใช่ก็ยำไม่ใช่นะเดี๋ยว
ครับ แต่ผมว่าย่านมาบ้านเลขที่บ้านเก่าอยู่ครับเจ็ดสอง
อืม
กับอายุนี่นะมันเลขสวยงาม
อืม
เนาะครับ
อืมเจ็ด แปดเอ็นห้าสิบห้าสิบแปด
ครับ
ห้าแปดหันหลังได้เลยห้าแปดนะคะ
ครับ
หลัง
ตามอยู่คู่งวดแล้วครับ
ห้าแปด
ห้าแปดแปดห้านี่
อืม
เนาะครับ
ค่ะ
จังไดอีกครับบาทนี่แม่ศรีไพร
เท่านี้แล้วฟันเท่านี้นะ
คนหูจักกันบ่ล่ะครับ มายำขานั่นน่ะ
บ่แล้วบ่หัวจักเลยอ่ะ
จักมาได้ทางไหน
ก็มาทางไหนยำแลนเลยนะแลน้กันหันเดียว
โอ เด็กน้อยซ้ำใดจักปีกาวะครับ
ว่าเล็กหน่อยประมาณ ใหญ่เติบแล้ว
ใหญ่เติบเนาะเป็น
ของของเรียนปหนึ่งหั่นล่ะ
โอ้ปหนึ่ง
อืม
ปหนึ่งมันก็บ่ใหญ่แล้วครับ
อืมปหนึ่ง
อืม
เขาเนาะปหนึ่งเนาะ
บ่เป็นหยัง ครับครับ
เจ็ดปีของปหนึ่งอืม
ครับ
นั่นแหละเรียน
อ้าว บ่ครับก็ตัวเลขก็ตามนี่เนาะครับคุณแม่เนาะ
ตัวนี้ละนี่แหละ อืมเพราะว่ามันเจ็ด
อื มครับคุณแม่ศรีไพ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่แหละ
ครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ล่ะครับ
อืมมากมันตัวนี้ละมากเจ็ดสี่
ครับ
ฝันบ่ยาวเนาะ
ฝันบ่ยาวครับ
มันพันมาหยา
ฝันสั้นๆ
แม่นๆ
อืมศึกษา
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเด้คันว่าอัน อยู่เฮือนของเนาะ นี่ไปสายมันคือบักเบี้ยนี่แหละ มันสีหนาสีบักขาอยู่ในเฮือนนี่นะ
ครับ
มันยังออกศูนย์เก่านี่เฉยเก่าศูนย์
บ่
ออกพศเนาะค่ะเนาะ
นี่ดี เออว่าเฉยอยู่ว่าเขาเนาะโอ้ยสิดาสิตาย
ค่ะ
ยังออกเฉย
เคยฝันแบบนี้มาแล้ว
เคยฝันมาแล้วแล้วนี่
ศูนย์เก้าก็ต้องติดไว้นำเนาะบ่าวแอมเพราะว่า
แม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่นครับ
อืมอืม
คุณแม่เพิ่นฝันเกี่ยวกับจั่งซี้มันมักออกแต่ตัวนี้
ครับแม่นอยู่
อืม หัวกลับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเก่านี่
ตีลังกาเป็นหกศูนย์ศูนย์หกก็ได้
อะไรก็ได้อืมตัวเก่า
ครับแม่นเพราะว่าได้กลับเนาะ
ฟันเราเด็กตัวเก่านี่ฟันมาเมื่อเก่านี่ตัวกับฟันนั้นฟันนั้นมันเก่าก็ตัวนี้เคยเห็นว่าตัวนี้มามานี่มันคือเก่าอยู่เนาะนี่เนาะเขาเรียกว่านะยังคือเก่าอยู่ตัวนี้ว่าซั่นเขาก็ยังคือเก่าเด้เขาว่า
ค่ะ
อาจสิกลับหัวคือบ่าว
ฟัน
ครับ
แอมว่าก็ได้เนาะ
อาจสิกลับหัวเป็นหกศูนย์ศูนย์หกก็ได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับ
คือคือ
คืออยู่ได้เนาะครับ
อืมคือเนี่ยไว้บ้านเก่ามันคือเก่าอยู่ตัวเขาเรียกว่ามันคือ
ค่ะ
อืม
เก่าอยู่ตัวนี่เขานี่ว่า อืม
ครับ
เบาเนี่ยบ่ไหลได้เนาะ
เอาลองเบิ่งกับแม่สีไพครับท่านผู้ชม
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งลองลอง
ผู้เพิ่นอยู่เทิงภูเทิงเขาคือกันอีกผู้หนึ่งครับ
อืมแล้วเขาผู้เขาแล้วอยู่ผู้
มักสิมีเอ้าผู้เผาแนวไหนครับคุณแม่เว้าเด้
ผู้เขาอยู่หัวผู้
สูงเลยบ่ครับ
สูงแล้วไปกินเมื่อยนี่ติ
อยู่บ้านอยู่หันมีจักหลังเหรอครับ
มันเป็นทงหน้ามันเป็นไหหน้ามันเป็นเถียงหน้า
เห็นนะเป็นเถียงนาเจ้าของนี่ล่ะ
อืมเถียงหน้าของ
โอ้
มันเป็นเถียงหน้า
ถึงว่าได้ซื้อสีไผ่เนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ขอบคุณที่หลายครับ
อาจารย์ก็สิจะไปมาอยู่นำพุ่นน่ะอาจารย์เพิ่นยังปลูกอยู่มีป่าพริก แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่ยากให้เพิ่นเพิ่นมันจมดิมันสูงๆนะเนาะปีนี้ก่อนมันสูงขึ้นนะ
โอ้
ครูบาอย่าเฮ็ดครูบาอย่าเฮ็ดพุทธรูปขึ้นนะ
โอ้
ปั้นพุทธรูปขึ้น
ครูบาเพิ่นจะ
ค่ะ
อืมเพิ่นจะปลูกอืมครูบาวัดปุกวัดอันนี้อาการกอ่านนะนะ
ขอเฮ็ด
อืมเพิ่นจะเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดอันรูปภาพสูงให้คนเบิ่งนะ
โอ้วิวดีเนาะครับเนาะ
วิวดีวิวดีนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับผม
อยู่ให้ให้วิวดี
ค่ะ
นี่ล่ะครับอยู่ถ้ำอยู่ในไร่เทิงภูสูง
อืมมันผู้
ฝันดี
ฝันดีเด้อยู่หั่น
ครับ
งวดก่อนก็ได้ยินข่าวว่า
นี่นี่แต่ทอง
ถือตัวใดคะ
ไม่ศูนย์เก่าที่ก่อนก็ศูนย์เก่าตัวนี้เก้าเก้าศูนย์ติดอยู่นี่เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า โอ้ ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับ
อืม
บาทศูนย์เก้า
เอ้ยวันนี้ก็มาสอของมาซะ
ครับผม อืม
หยันมาสอของนี่ล่ะ
อืม
งวดต้องหันถือเก้าศูนย์งวดนี้มักศูนย์เก้าเพราะว่า
ศูนย์ อืม
ครับลองเบิ่งเนาะครับ เอฟซี
อืมอืม
ครับอุ๊ยขอบคุณในหลายๆครับคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ นี่นะคะธรรมชมเลขของคุณแม่สีไพ่กับธรรมชมฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่เจ็ดสองแล้วก็พ่อสอเกิดนั่นพ่อสอเกิดของคุณแม่สีไพ่พ่อสอศูนย์เก้าธรรมชมมักจะออกฝันย่ามใด ฝันเกี่ยวย่ำได้ออกย่ำนั่นค่ะท่านผู้ชมศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่นะคะเนาะอายุของคุณแม่สีไพ่ก็อายุห้าสิบแปดปีค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่สีไพ่ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ